นี่คือเรื่องราวของยามรณะที่เปลี่ยนคนทั้งเมืองให้กลายเป็นคนคลั่ง HAPPINESS ซีรีส์ดราม่าระทึกขวัญรับชมได้ทาง TrueID ครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากอยู่ดีๆคอนโดแห่งหนึ่งที่ทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุขก็ได้พบว่ามีคนติดเชื้อประหลาดจากตัวยาตัวหนึ่งซึ่งลักษณะการติดเชื้อคือคนเหล่านั้นกลายเป็นคนคลั่งไล่ทำร้ายกัดกินคนอื่นครับเมื่อเชื้อถูกแพร่กระจายไปในวงกว้างคอนโดแห่งนี้จึงถูกปิดตายและทุกคนเริ่มกักตัวเพื่อการอยู่รอดฮะซึ่งรวมไปถึงพระเอกกับนางเอกที่เป็นลูกบ้านของคอนโดแห่งนี้ด้วยพระเอกก็คือปราสรับบทโดยเซนสุภพงษ์และนางเอกก็คือรันรับบทโดยออนพัชนันซึ่งทั้งสองคนในเรื่องล้วนเป็นตำรวจฝีมือดีทั้งคู่เลยครับประสบการณ์และความสามารถของพวกเขาเนี่ยสามารถช่วยเหลือลูกบ้านทุกคนให้รอดพ้นจากโรคประหลาดได้อย่างง่ายดายแต่การอยู่ท่ามกลางคนหมู่มากก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะในสถานการณ์เฉียดเป็นเฉียดตายทุกคนล้วนเห็นแก่ตัวและเผยสันดานดิบออกมาได้เสมอลองนึกภาพคนถูกล็อกดาวน์ในตึกและต้องแย่งอาหารเพื่อกักตุนกันนะคิดดูว่าจะวุ่นวายขนาดไหนบางคนอาจจะบ้าคลั่งกว่าผู้ติดเชื้อด้วยซ้ำดังคำที่ซีรีส์เขาว่าเลยความคลั่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้เกิดจากไวรัสแต่มาจากคนเข้าใจง่ายๆคือจิตใจคนเนี่ยน่ากลัวกว่าซอมบี้ซะอีกเรื่องนี้เป็นซีรีส์รีเมคจากเวอร์ชั่นเกาหลีในชื่อเดียวกันครับแต่เข้มข้นและลุ้นระทึกไม่แพ้กันเลยเอฟเฟกต์ซอมบี้ต่างๆจัดเต็มแน่นอนครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงพวกเขาจะรอดจากคนคลั่งไปได้หรือไม่และจะมีตัวละครไหนมาทำให้ประสาทแดกจนอยากจะหยุมหัวบ้างก็ต้องตามมาดูกันครับจากตัวอย่างเห็นหลายๆตัวละครก็คันไม้คันมือแล้วฮะนำแสดงโดยนักแสดงมากความสามารถทั้งนั้นอยากหยุมหัวใครก็จับจองกันได้เลย Happiness รับชมได้แล้วทาง TrueID ครับดูฟรีเช่นเคยโหลดแอป TrueID ดูบนมือถือก็ได้ตามสะดวกได้เลยฮะเรื่องนี้มีทั้งหมด 12 ตอนครับตอนใหม่จะมาทุกวันศุกร์และวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มใครได้ดูแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์คุยกับเพื่อนกับผมได้นะ